สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่ารถผมนะครับไปทำการ เปลี่ยนผ้าเบรกแท้จากศูนย์มาแล้วทำไมรถเบรกไม่อยู่นะครับในขณะที่ผ้าเบรกกำลังจะหมดนั้นทำไมรถผมเบรกหัวทิ่ม นะครับมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยมาเล่า ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าทำไมนะครับเราไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่แล้วแทนที่รถของเราจะเบรกได้ดีขึ้นนะครับแต่กลับกลายเป็นว่ารถของเราเบรกไม่อยู่นะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอันใดนะครับเพื่อนๆเอานะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับรถนะครับที่เป็นได้มาไม่ว่าจะเป็นดัมเบรกหรือว่าดิสเบรกนะครับ เมื่อเราใช้งานนานไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจานดิสเบรกหรือว่าอันนี้เขาเรียกว่าจานดิสเบรกนะครับส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าดัมเบรกนะครับ เมื่อเราใช้งานนานไปนะครับ ผ้าเบรกของเรามันก็สึกหรอตามอายุการใช้งานนั่นแหละนะครับ พอผ้าเบรกของเราสึกหรอนะครับทีนี้เราก็ไปทำการเปลี่ยนผ้าเบรกมาใช่ไหม พอไปทำการเปลี่ยนผ้าเบรกมานั้นนะครับทีนี้เบรกรถของเราจะมีอาการทื่อนะครับเบรกทื่อเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรแทนที่ว่ายิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกรถเรามันน่าจะเบรกได้ดีขึ้นหยุดรถได้ดีขึ้นแต่มันกลับกลายเป็นว่ามันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเลยนะครับทั้งที่ผ้าเบรกเก่าๆเน่าๆของเรามันดันเบรกได้ดีกว่านะครับพอไปเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เบรกไม่อยู่ซะงั้นนะครับอ้าวนะครับสาเหตุมันเกิดมาจากตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ดิสเบรกหรือว่าดัมเบรกนะครับโดยปกติแล้วนะครับผ้าเบรกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าดิสเบรกหรือว่าผ้าดัมเบรกนะครับมันจะเรียบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของใหม่มันจะเรียบแบบนี้นะครับไม่มีลายเส้นแต่อย่างใดนะครับมันจะเรียบไปเลยลักษณะแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อันนี้ให้ดูผ้าเบรกใหม่ก่อนนะมันเป็นเส้นแล้ว มันจะไม่มีเส้น นะครับมันจะไม่มีเส้นนะครับทีนี้พอรถของเราใช้งานนานไปนะครับพอรถของเราใช้งานนานไป นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันเป็นรอยเส้นเห็นไหม นะครับวันนี้เป็นผ้าเบรกเก่านะครับมันจะมีรอยเส้นให้เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่นะวันนี้ก็รอยเส้นมีนะครับแต่ว่าก็นิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังถือว่ามีนั่นแหละนะครับรถที่ผ่านการใช้งานมามันย่อมต้องมี รอยเบรกเป็นเรื่องธรรมดานะครับทีนี้ เมื่อรถของเรานะครับถ้าหากว่าผ้าเบรกเป็นเส้นนั่นหมายความว่าจานดิสเบรกหรือว่าดัมเบรกมันต้องเป็นเส้นเป็นรอยอยู่แล้วนะครับ พอจานดิสเบรกหรือว่า จานดัมเบรกของเรามันเป็นรอยเป็นเส้นนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมมันเป็นเส้นอย่างเงี้ย นะครับพอมันเป็นเส้นทีนี้ผ้าเบรกของเรานะครับไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับสมมุติว่า เอางี้ก่อนแล้วกันสมมุติว่าผ้าเบรกเก่าของเราเนี่ยผ้าเบรกเก่าของเราที่เราใช้งานมันก็จะเป็นเส้นเหมือนกันกับจานดิสเบรกนะ ผ้าเบรกไม่ว่าจะเป็นเบรกดรัมหรือว่าเบรกดิสนะครับเวลาที่เราใช้งานนานไปนะครับมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ จานเบรกมันก็จะเป็นเส้นเหมือนกันนะครับอยู่ตรงร่องเดียวกันเลยนะครับมันจะอยู่ตรงร่องเดียวกันเลยนะครับทีนี้นะครับ ไอจุดที่นูนนะครับไอผ้าเบรกตรงที่มันนูนขึ้นมานะครับมันก็เข้าร่องกันกับผ้าเบรกไอจุดที่มันจมมันสึกลงไปมันเป็นลายเส้น นะครับมันก็เข้ากัน มันก็ลงไปในร่องของผ้าจานดิสเบรกหรือว่าผ้าจานดัมเบรกได้เหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับมันจะเป็นอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเป็นอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผ้าเบรกเก่าที่มันสึกหรอกับ ผ้าเบรกเก่ากับจานเบรกเก่ามันจะสึกมันจะชนกันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง มันทำให้เกิดการที่เราเบรกนะครับการที่เราเบรกมันทำให้รถของเรานั้นนะครับทำให้ผ้าเบรกมันสัมผัสได้เต็มหน้านะครับไอ้ร่องนูนมันก็อยู่ส่วนนูนมันก็สัมผัสกันในจุดที่มันนูน นะครับมันก็สัมผัส กันเต็มหน้าในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่นะครับเมื่อเราไปทำการเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่นะครับเมื่อเราไปทำการเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่สมมุติว่าอันนี้คือจานเบรก อันนี้คือจานเบรกนะครับนิ้วทั้ง4นิ้วเป็นจานเบรกอันนี้เป็นผ้าเบรกใหม่นะครับพอเป็นผ้าเบรกใหม่ปั๊บเป็นไงครับเพื่อนๆ คิดออกอย่างนี้ผ้าเบรกใหม่นะครับมันจะสัมผัสกันเฉพาะ จุดที่จานดิสเบรกนูนขึ้นมาเท่านั้นนะครับมันจะสัมผัสกันกับจุดที่จานดิสเบรกนูนขึ้นมาเท่านั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นดรัมเบรกหรือดิสเบรกนะมันจะสัมผัสกันเฉพาะหน้านูนขึ้นมาไอ้จุดที่มันสึกเป็นหลุมลงไปเนี่ยไอ้จุดที่มันสึกเป็นหลุมลงไปพวกนี้นะครับผ้าเบรกมันไม่ได้ลงไปสัมผัสกันไง นะครับผ้าเบรกมันยังไม่สึกหรอมันยังไม่ลงไปสัมผัสกันกับร่องที่มันสึก นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการสัมผัส ไม่เต็มหน้านั่นเองพอสัมผัสไม่เต็มหน้าทีนี้ประสิทธิภาพการเบรกของรถเราเนี่ยมันจะลดลงนะครับมากกว่า 50% นะครับมากกว่า 50% มันจะทื่อก่อนในช่วงแรกๆนะครับ นะครับนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะครับในกรณีที่เราไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่แล้วรถเบรกไม่อยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจได้เลยนะครับทีนี้นะครับ ในกรณีที่มันเป็นแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย นะครับสมัยก่อนจานดิสเบรกนะครับสมัยก่อนจานดิสเบรกมันไม่มีมันแพงมาก นะครับมันแพงมากมันไม่มีตังค์จะซื้อหรอกนะครับเขาทำไงก็ไปเข้าโรงกลึงนะครับโรงกลึงเขาก็จะเจียออกนะครับพอโรงกลึงเจียออกมันก็จะเรียบพอมันเรียบ เดี๋ยวเราใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปมันก็จะสัมผัสเต็มหน้าประสิทธิภาพการเบรกมันก็จะเบรกได้ดีกว่านั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับดัมเบรกในสมัยก่อนนะครับดัมเบรกในสมัยก่อนนะครับ เรียกได้ว่า จานเบรกสึกเนี่ยนะครับ ก็ต้องส่งเข้าโรงกลึงในการเจียดุมนะครับ เจียดุมหรือว่ากลึงดุมออกให้มันเรียบนะครับเพื่อนๆนะ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ เครื่องมือเครื่องไม้นะครับ ในการขัดดุมให้มันเรียบมีขายผมเห็นต่างประเทศก็ทำอยู่นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านติดๆเรานี่แหละ นะครับเขาก็มีเครื่องขัดดุมเบรกนะครับ ให้มันเรียบนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ดุมเบรกนะครับมีขายนะครับ ไม่กี่ร้อยเองนะครับ สามารถซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนซี่ลวดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ รับประกันว่าเบรกอยู่อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผ้าเบรกมันสัมผัสได้เต็มหน้านะครับ ซึ่งแน่นอนแหละผมอธิบายไปเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วแหละนะครับว่าถ้าผ้าเบรกเก่ากับจานดิสเบรกเก่ามันสึกหรอมันกินกัน มันจะสวมลงกันในลักษณะแบบนี้มันก็สัมผัสกันเต็มหน้า แต่ถ้า นะครับจานดิสเบรกสึกในลักษณะแบบนี้ไปซื้อผ้าเบรกมาใหม่ไปเปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่ผ้าเบรกมันเกาะอยู่ด้านบนอย่างเงี้ย นะครับ ใช้งานไปอีกนานนะครับ คุณจะต้องขับขี่แบบทื่อๆอีกนาน จนกว่านะครับมันจะสึกหรอลงไปชนกันเต็มหน้าแบบนี้รถถึงจะเบรกอยู่ นะครับเพื่อนๆนะในช่วงแรกๆนี่อาจจะมีเสียงดังด้วย เพราะว่าหน้าสัมผัสมันไม่เต็มมันจะมีเสียงดังอืดนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติธรรมดา มีงบก็เปลี่ยนออกไปเลยทั้ง ดุมเบรกจานดิสเบรกนะครับ ถ้าไม่มีงบ เข้าโรงกลึง หรือฝืนใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันเข้าที่เดี๋ยวมันก็เบรกอยู่ได้เองนะครับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ